ค่อยๆไปแต่ต้นทุนของการมีสถาบันครอบครัวการมีชีวิตคู่เนี่ยก็คือถ้าเขาละหมาดนะท่านพี่น้องนะอัลฮัมดุลิลลาห์แล้ว เหมือนกันคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นภรรยาเนี่ยถ้าได้สามีที่ละหมาดนะท่านพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะทุกวันนี้ที่เราเห็นกันก็คือว่าแต่งงานกันไปแล้วเราเพียงแต่บอกว่าอิสลามสอนให้เลือกคนที่เป็นมุสลิม แต่เสร็จแล้วเวลาเราเลือกคนที่เป็นมุสลิมท่านพี่น้องเรานึกว่าเขาจะละหมาด กลับไม่ละหมาด แต่ไม่ได้หมายความว่าไปแต่งงานกับคนศาสนิกอื่นนะ ความเป็นมุสลิมก็ยังดีอยู่นั่นแหละท่านพี่น้องครับฉะนั้นเมื่อเราจะเลือกคนที่เป็นมุสลิมถ้ามีมุสลิมในกอกับในขอเราจะดูรวยเราดูละหมาดก่อน ฉะนั้นเราก็ดูว่าถ้าพื้นฐานพื้นเพของเขาละหมาดแล้วท่านพี่น้องครับ ถ้าเขาละหมาดถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์แล้วเพราะการละหมาดนั้นอัสศอลาตุอิมาดุดดีนการละหมาดนั้นเป็นเสาหลัก เปรียบเสมือนกับเรือนร่างเนี่ยท่านพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคนที่นิ้วเขาขาดมือเขาขาดหรือแขนของเขาขาดเนี่ยก็ยังถือว่าเขามีความเป็นตัวตน แต่ถ้าหากว่าเราไปเห็นคนคนหนึ่งท่านพี่น้องไม่มีคอเนี่ยท่านพี่น้องศีรษะของเขาไม่มีเนี่ยเขาจะเรียกมนุษย์ไหม เราก็จะได้ยินชาวบ้านเขาเรียกกันผีหัวขาด ฉะนั้นละหมาดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ที่บอกว่าเราต้องตรวจสอบตัวเราก็คือว่าดูตัวเราดูภรรยาเราและก็ดูลูกๆเราท่านพี่น้องกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนะรอ เราต้องปกป้องตัวเราแล้วก็คนในครอบครัวเราเนี่ยท่านพี่น้องให้รอดปลอดภัยจากไฟนรก สิ่งที่จะปลอดภัยและคุ้มครองเขาได้ดีที่สุดก็คือการละหมาด เขาจะเล่นอย่างไรเขาจะเล่นเกมเขาจะเล่นฟุตบอลเขาจะอะไรก็ตามต้องตกลงกันว่าได้ยินเสียงอาจารย์ต้องเลิกมักริบต้องกลับมาถึงบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน มันคงจะปล่อยปละละเลยไม่ได้เราจะไปบอกว่าคนนั้นทำไมไม่สอนลูกฉันละหมาดครอบครัวใครก็ครอบครัวของคนนั้นครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยความสำคัญของการละหมาดเนี่ยท่านพี่น้องนะ ผมขออนุญาตไม่ได้มีเจตนาใดๆแต่เมื่อวานเนี่ยท่านพี่น้องครับ คือผมเห็นเข้ามาหลายครั้งแล้ว อายะหะดีษที่พระองค์อัลเลาะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าคนที่รู้คุณค่าของการละหมาดญะมาอะห์เนี่ยนะท่านพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าคานนะว่าเราฮับวันเนี่ยถึงแม้ว่าคานด้วยกับมือเนี่ยนะท่านพี่น้องนะ เขายังต้องไปเลย แต่เมื่อวานเนี่ยผมเพิ่งเห็นคนต่างชาติ แล้วมันเป็นภาพที่บอกว่า ผมเดินขาเจ็บขากระเพกกระเพกไปผมจะบอกว่า เราอยู่บ้านก็ได้เพราะเท้าเราเจ็บ แต่ว่าเวลาผมเดินไปก็ด้วยกับเท้าของผมกระเพกกระเพกเนี่ยท่านพี่น้องแต่เราไปเจอคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเดินด้วยกับสองมือของเขา ท่านพี่น้องลองนึกสภาพคนเนี่ยเดินด้วยกับมือเพราะขาของเขาลีบแล้วเดินไม่ได้ ก็เหมือนคล้ายๆเท้าทั้งสองข้างของเขาเนี่ยลากไปเฉยๆเอง แต่เขาเดินด้วยกับมือของเขาสองข้าง ถามว่าเดินไปไหนเขาเดินแซงบันไดที่ผมเดินกระเพกขึ้นไปเนี่ยเขาเดินนำหน้าผมไป ผมยืนนิ่ง แล้วผมก็นึกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ที่อัลลอฮ์ฮิดายะห์ให้ผมนั้นเดินมาละหมาด ถ้าเราไปเพียงแต่นึกว่าวันนี้เท้าเราเจ็บไม่ต้องไปละหมาด และถ้าสมมุติว่าเราไม่เห็นคนคนนั้นนะท่านพี่น้องครับ เราก็ยังนึกว่าอัลลอฮ์ทรงเมตตามึงอัลลอฮ์ทรงจะอภัยโทษให้เราละมึงแต่เราไปเห็นคนคนนั้นแล้วเราแทบบอกว่าไม่มีข้อ หรือคำถามใดๆเลย เขาไม่ได้นั่งรถมา เขาไม่ได้นั่งรถเก๋งมาเขาไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์วินมาเขาคานอ่ะท่านพี่น้องผมขออนุญาตใช้คำว่าคานนะ คือเดินด้วยกับมือของเขาสองข้างเนี่ยเท้าของเขาก็คือเดินลากเฉยๆเองเนี่ย จากห้องเช่าแล้วเดินชายถนนซึ่งเป็นในซอยเนี่ยเป็นถนนรถสองเลนนะท่านพี่น้องครับท่านลองนึกดูว่ารถเนี่ยมันจะเห็นเขาไหม แต่ด้วยกับบารอกัตด้วยกับเราะห์มัตของอัลลอฮ์เขามีเจตนาเดินไปละหมาดเขาก็เดินเข้าซอยของเขาออกได้แล้วเขาก็มาละหมาดที่มัสยิด อัลลอฮ์อัลลอฮ์อักบัร เวลาเข้ามาละหมาดแล้วท่านพี่น้องก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้ไปยืนละหมาดใกล้กันอีก คือยืนละหมาดแล้วก็แทบจะบอกว่าเหมือนกับใจของเราเนี่ยอยู่กับเขาแทบจะบอกว่าถ้าจะออกจากอัลลอฮ์เหมือนไม่มีขุชัวแต่มันก็ไม่ได้ออกอย่างนั้นแต่มันเขายืนอยู่ข้างเราแล้วเราก็เห็นเขาเนี่ย ข้างหนึ่งเท้าของเขายืดไปอย่างนี้ อีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหลัง แต่ ที่แปลกก็คือว่าเขาไม่ได้นั่งละหมาดเหมือนกับบ้านเราที่บางคนเพียงแต่ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเดินไปไหนมาไหนได้ท่านพี่น้อง ผมขออนุญาตนะคนที่ชอบนั่งเก้าอี้ละหมาดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าละหมาดไม่ซ้อหรือละหมาดไม่ได้เวลาผมเห็นคนนี้ปุ๊บผมมานึกถึงคนที่ไหนครับคนที่ยังเดินได้ยังนั่งคุยกับคนอื่นได้แต่เวลาละหมาดชอบนั่งเก้าอี้แล้วก็บอกว่ามักกะเขาก็นั่งกันเนี่ยท่านพี่น้องผมว่าเราลองสุดๆก่อนไหม ท่านจะนั่ง ยืนละหมาดแล้วก็ก้มไปท่านจะยืดขายังไงแล้วเวลาจะนั่งระหว่างสองสุญูดนั่งอัตตยาท่านจะเท้ายืดไปทางไหนไปทางหนึ่งก็คือผมว่าน่าจะดีกว่านั่งกับเก้าอี้ไหม นี่ผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าอย่างน้อยหน้าผากของเราก็ได้สุญูดกับพื้นแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า ชายต่างชาติที่ผมเห็นคนนี้ก็คือเขายืดเท้าไปอย่างนี้แล้วเวลาสุญูดท่านพี่น้องเขาเอาหน้าผากของเขากลับไปถึงพื้นนะโดยก้นของเขาในกระดกขึ้น อัลลอฮฺอักบัร ละหมาดเสร็จแล้ว นั่งอ่าน ซิกเกตวิริดสักเล็กน้อยเนี่ยในใจคือคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวจะลงไปหาเขาแล้วก็จะเอาตังค์ให้เขา เพราะเขาเป็นคนต่างชาตินะไม่ได้ให้เพราะว่าเห็นเขาละหมาดนะแต่ด้วยกับความปลาบปลื้มว่าเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและดีกว่าเขาอวัยวะของเราก็ยังครบถ้วนกว่าเขาเนี่ยแต่เขายังเดินมาละหมาดอย่างน้อยก็คือนึกว่าเขาเป็นคนเดินทางเนี่ยเขาจะได้เงินสัก100หรือ500 บาทอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเขาคงมีประโยชน์มากกว่าเราที่เงินของเราอยู่ในกระเป๋า ผมคิดของผมอย่างนั้น ไม่ใช่ซะกาตไม่ใช่ซะดอกอแต่คิดว่าเขาเป็นคนเดินทางเขาอาจจะมีความจำเป็นกับการใช้เงินมากกว่าเราก็ได้ เนี่ยคือเห็นสภาพแบบนี้เราจะบอกว่า เรากำลังจะบอกว่า เราเจ็บนิดนึงเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยเราก็ไม่ไปละหมาดกันแล้ว แต่ถ้าท่านพี่น้องได้ฟังแบบนี้แล้วนะท่านพี่น้องลองนึกดูกันแล้วก่อนว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราบอกว่าคงจะต้องเดินไปละหมาดที่มัสยิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพี่น้องครับ ผมให้ข้อคิดง่ายๆอย่างนี้ว่า เวลาเรามีมัสยิดเนี่ยในมัสยิดจะมีกรรมการบริหารมัสยิด15คน อิหม่ามคอเตบบิลานกรรมการมัสยิดนี่ถ้าเราเลือกกันเนี่ย ถ้ามันเริ่มต้นโดยกับ15คนเนี่ยนะท่านพี่น้องนะละหมาดหนึ่งเวลาถ้า15คนเนี่ยถ้าอยู่บ้านแล้วไม่ได้ไปไหนนะไม่ยืนอยู่ในซอฟแรกของการละหมาดทุกมัสยิดจะสวยงามที่สุดเลย แต่ครั้งนี้บางมัสยิดนะท่านพี่น้อง หรือเกือบจะทุกมัสยิด บางคนบอกว่าไม่เห็นกรรมการมัสยิดมายืนในละหมาดเลย เขาบอกว่าฉันไม่ได้มีหน้าที่มาละหมาดฉันมีหน้าที่ดูแลฝ่ายนั้นฝ่ายนั้นฝ่ายนั้น ก็แล้วแต่จิตสำนึกแล้วแต่สามัญสำนึกของแต่ละคนว่าที่เขาเป็นนั้นเขาเป็นเพื่ออะไรดังนั้นก็คือว่าแต่ในความเป็นมุสลิมของเราเนี่ย เขาไม่นึกแต่เราต้องนึกว่าเราเป็นมุสลิม ความเป็นมุสลิมก็คือไม่ได้ยินเสียงอาซานดีที่สุดไปละหมาดที่มัสยิด ถ้ามัสยิดมันไกลก็ไปที่โรงเรียนถ้าโรงเรียนมันไกลก็ไปที่บาลาซอหรือไปที่บาแล ไปที่ไหนก็ได้ที่มีการรวมละหมาดถ้าไม่ได้เลยสุดๆนำคนที่บ้านนะท่านพี่น้องครับขึ้นมาละหมาดกันให้ได้ ดังนั้นเมื่อเราสามารถที่จะทำการละหมาดญะมาอะห์ได้ แล้วมันก็จะเป็นการปลูกฝังตัวเรามันจะเป็นการสอนตัวเราว่าเรานั้นมีอามานะห์เรามีความซื่อสัตย์เรามีความรับผิดชอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้เวลากับเรามาด้วยกับการละหมาด เราก็จะละหมาดและเราก็จะเห็นคุณค่า และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราทำการละหมาดเสร็จแล้วท่านพี่น้องถ้าหากว่าสักหนึ่งเวลาในบ้านเราละหมาดเราภรรยาเราลูกๆเราเวลาเราละหมาดเสร็จแล้วท่านพี่น้องครับเราหันมาเราขอดุอาเราแปลให้ลูกๆเราฟังว่าเวลาเราละหมาดเสร็จแล้วเราขอดุอาขอแบบนี้นะความหมายคืออย่างนี้นะแล้วเราก็สลามเราให้เราทำเป็นแบบอย่างพ่อกับแม่ก็คือสามีภรรยาหอมมือกันแล้วก็หอมแก้มให้ลูกๆหอมมือหอมแก้มแล้วเราก็บอกว่าขออัลลอฮ์ทรงรับดุอาขอให้พวกเราได้ตายไปได้มีชีวิตอยู่ในโลกอาคิเราะห์ของอัลลอฮ์ในสวงสวรรค์แบบนี้ท่านพี่น้องครับเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าเรากำลังทำกำแพงปกป้องตัวเราและก็ภรรยาลูกๆเราให้ปลอดภัยจากไฟนรกท่านพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าการขอดุอาจะไม่ประสบความสำเร็จนอกจากท่านจะต้องลงมือทำด้วยก็ขอให้ผมและท่านนั้นจงเป็นผู้ที่มั่นคงในการที่จะรักษากับการปฏิบัติละหมาดด้วยมีใจที่กุชัวและอิคลาสด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ในความเป็นมุสลิมของเรา สิ่งที่จะเป็นอาลามัตสิ่งที่จะเป็นเครื่องหมาย กับการบ่งบอกว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยท่านพี่น้องไม่ได้อยู่ที่หมวกกะปิยะใบนี้ ไม่ได้อยู่ที่ชุดโต๊ะหรือชุดยาวที่เราสวมใส่ไม่ได้อยู่ที่เสื้อกุรง ไม่ได้อยู่ที่ ผ้าสรง แต่อาลามัตเครื่องหมายที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นมุสลิมที่แยกจำแนกได้ระหว่างคนมุสลิมกับผู้ที่ปฏิเสธเนี่ยคือการละหมาด ดังนั้นการละหมาดจึงเป็นเครื่องหมาย การละหมาดจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคนเนี้ยเป็นมุสลิม คนนี้ไม่ใช่มุสลิม ท่านอาจจะบอกว่าแล้วหมวกใส่ทำไม ใส่ชุดขาวทำไมใส่ชุดเหลืองทำไมใส่ผ้าใส่ทำไม การใส่แบบนั้นท่านพี่น้องถ้าท่านบอกว่าใช่ ท่านพี่น้องลองถามกลับว่า เวลามีเสียงอาซานดังขึ้นเนี่ย คนที่ใส่หมวกแบบนี้เนี่ยแล้วก็เดินผ่านมัสยิดแล้วไม่เข้าไปละหมาดเนี่ยมีไหม มันก็มีกับทุกมัสยิดแหละบางคนเดินผ่านอ้อมไปอ้อมมาถามทำไมไม่ไปละหมาด เดี๋ยวไปละหมาดที่บ้าน หรือบางทีเราจะเห็นว่าเวลาเราไปงาน ไม่ว่าจะเป็นงานการกุศลไม่ว่าจะเป็นงานน้ำชางานรณรงค์สร้างโรงเรียนสร้างมัสยิด ใส่หมวกเหมือนกัน แต่เวลาเข้าอาซานละหมาดอิชาท่านพี่น้องเราจะบอกว่าทำไมไม่ไปละหมาดอ๋อเดี๋ยวไปละหมาดที่บ้านเพราะละหมาดอิชามีเวลาดึกๆเนี่ยถ้าท่านบอกว่าหมวกเป็นอาลามัตเป็นเครื่องหมายของความเป็นมุสลิมเนี่ยถ้าได้ยินเสียงอาซานต้องเดินไปละหมาดเลย แต่นี่เราจะเห็นว่า ท่านจะใส่หมวกไม่ใส่หมวกก็ตามแล้วถ้าหากว่าได้ยินเสียงอาซานแล้วท่านยังไม่ไปละหมาดนะท่านพี่น้องนะ มันก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เรียกร้องได้เชิญชวนพวกเรานะท่านพี่น้องครับ ให้ทำการละหมาดเนี่ยในสภาพที่เป็นญะมาอะห์ก็คือการรวมกัน เพราะในหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีเนี่ยได้กล่าวว่ามันศ็อลลาฟิลญะมาอะติอัรบะอีนะยะมันลัมตะฟิตุรอกอะตัน ใครก็ตามเนี่ยท่านพี่น้องที่ ได้ทำการละหมาด ในสภาพที่มีการรวมกันก็คือละหมาดญะมาอะห์เนี่ยท่านพี่น้องครับ40วัน ลัมตะฟิตฮูรอกอะตันก็คือว่าไม่ได้ขาดจากเขาหรือไม่ได้หลุดจากเขาเลยก็คือว่าเขาละหมาดครบ40วันเนี่ยญะมาอะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะบันทึกให้เขานั้นบารออะตัย สองการหลุดพ้นก็คือหนึ่งบารออะตันมินันนาร เขาจะเป็นบุคคลที่หลุดพ้นจากไฟนรกก็คือปลอดภัยจากไฟนรกวะบารออะตันมินันนิฟากแล้วเขาจะเป็นบุคคลที่ปลอดภัยจากการเป็นผู้ที่มีการหน้าไหวหลังหลอกก็คือมุนาฟิก จากอายะจากหะดีษต้นนี้ที่เล่ามาจากท่านอานัสบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีนะท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ในหะดีษต้นนี้ก็มีพี่น้องของเราเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอย่างกะญะมาอะห์ตับลีก เขาจะมีการออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ที่เขาเรียกกันก็คือว่าทำไมต้องออก40วัน เขาก็บอกว่าถ้าออก3วันมันน้อยนั่นคือการฝึกถ้า40วันเนี่ยสามารถที่จะคงอยู่และคงทนได้แบบนั้นเนี่ยมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งเขาให้ข้อคิดแบบนี้นะครับท่านพี่น้องคำว่า คนเนี่ยถ้า40วันสามารถที่จะอยู่ในรูปแบบ ที่มีการกำหนดหรือมีการวางไว้เนี่ยท่านจะไปเข้าค่ายท่านจะไปอยู่การทำงานกับบริษัทท่านจะไปอยู่อะไรก็ตามหรือท่านเดินทาง40วันด้วยกันเนี่ยจะรู้เลยว่าจะเป็นเพื่อนแท้หรือจะเป็นเพื่อนไม่แท้จะเป็นสามีภรรยากันหรือไม่เป็นกันเนี่ยหรือถ้าหากว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ฮัจญ์ท่านพี่น้องดูดิ ญะมาอะห์ตับลีกเขาก็วาง40วัน เวลาท่านพี่น้องไปทำฮัจญ์แท้เขาก็วาง40วัน บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องไป40วัน และเวลาจริงๆแล้วท่านพี่น้องก็ได้ดูการอบรมการ สอนเรื่องของการทำฮัจญ์จริงๆมันจะมีระยะเวลาของมันก็คือถ้าเอาจริงๆก็คือประมาณวันที่7หรือวันที่8ถ้าเบาหน่อยก็คือสนามบินปิดวันที่3ก็คือเราไปวันที่3เสร็จก็วันที่13เสร็จแล้วฮัจญ์จริงๆมีแค่10วัน คนอาหรับก็มากัน10วันถ้านับสนามวันสนามบินปิดนะแต่ถ้าขั้นตอนมันยิงประมาณ7วันหรือ6วันเท่านั้นเอง ดังนั้นถามว่าทำไมเราต้องไป40วัน เหตุผลหนึ่งก็คือว่าคนเนี่ย ยังไม่เคยได้ละหมาดหรือยังมาละหมาดที่มัสยิดไม่ติด หรือยังไม่ค่อยไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด เขาก็จึงเอาไปฝึกเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนว่าให้ไปสู่นครมะดีนะห์ก่อนแล้วก็มีหะดีษที่รับรองว่าคนที่ไปละหมาดแล้วก็เสร็จแล้วได้ละหมาด40วักตูหะดีษต้นแรก40วัน คนที่ได้ละหมาด40เวลา40วักตูติดๆกันนะท่านพี่น้อง ไม่ขาดแม้กระทั่งตักบีเราะตุลอิหรอมแรกของอิหมัมนะ เขาก็จะเป็นบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้รอดปลอดภัยจากการอาซาบการทรมาน ในขุมนรกเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จึงเป็นการรณรงค์ว่า การเชิญชวนว่า ให้เราเนี่ยได้ไปละหมาด ญะมาอะห์ท่านจะไปที่นครมักกะฮ์จะไปที่มัสยิดที่มักกะฮ์หรือมัสยิดที่บ้านของเราเอาว่าให้ท่านไปละหมาดญะมาอะห์ให้ได้40วักตู ฉะนั้นเมื่อ40วักตูก็คือท่านพี่น้องวันละ5มันก็คือ8วัน แล้วท่านพี่น้องลองดูที่คนที่เคยไปทำฮัจญ์แล้วเนี่ยหรือญาติพี่น้องของท่านที่ไปทำฮัจญ์มาแล้วท่านลองถามสิครับว่าไปอยู่มะดีนะห์คนไทยจะอยู่กันกี่วัน8วัน ไม่มี ส่วนมากจะ9วัน กับ8วันครึ่งหรือถ้าอันนี้ก็คือ10วัน เพื่อต้องการจะให้ได้ละหมาดญะมาอะห์เนี่ย40วักตูที่มัสยิดนบี อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ดังนั้นเมื่อเราไปอยู่ตรงนั้น40วันนั่นคือเราเคยถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคือการฝึก เมื่อฝึกแล้วท่านพี่น้องครับเขาก็ให้เราเอานำการฝึกเนี่ยมาใช้นอกเดือนรอมฎอนก็คือ11เดือนแต่ส่วนมากจะเหลว แต่นี่ก็ไปมักกะเหมือนกันไปทำฮัจญ์เขาก็จึงนำเราไปฝึกที่นครมะดีนะห์ก่อน9วันให้ได้ละหมาดญะมาอะห์40โดยมีหะดีษมาเป็นตัวกระตุ้น หลังจากนั้นก็ให้เราไปสู่นครมักกะแล้วก็บอกในนครมักกะละหมาดผลบุญ1วักตัวได้100,000แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นไปมุซดะลิฟะห์ไปมีนาไปอาราฟะห์ แต่โดยรวมแล้วก็คือเราจะอยู่เกิน40วันเมื่อได้40วันแล้วนะท่านพี่น้องเราก็จะละหมาดทั้งนครมะดีนะห์กับการช่วงเดินทางระหว่างทางมักกะกับมะดีนะห์และก็ที่นครมักกะเนี่ย40วัน เราจะละหมาดญะมาอะห์แบบไม่ขาดเลย แล้วท่านพี่น้องคนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยถามว่าไปทำอะไร ไปทำฮัจญ์ ไปทำฮัจญ์ต้องการอะไรคำหนึ่งที่ต้องการคือได้กลับมาคือฮัจญ์ยันมาบรูรอน ฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับอาลามัตของคนที่ทำฮัจญ์ตอบรับก็คือว่าท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านการปฏิบัติพฤติกรรมของท่านหลังจากการทำฮัจญ์เสร็จแล้วให้ดีกว่าก่อนที่ท่านจะทำฮัจญ์ ท่านพี่น้องดูดีนะ ก่อนที่ท่านจะไปทำฮัจญ์ท่านไม่เคยไปละหมาดมัสยิด ท่านไม่เคยไปละหมาดญะมาอะห์ท่านอาจจะละหมาด